สวัสดีครับออนนิออร์แกนิคฟาร์มนะครับ วันนี้เราได้ทำเครื่องสับกิ่งไม้นะครับ โดยออนนิออร์แกนิคฟาร์มนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องมอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ เป็นมอเตอร์เก่าที่เราทำไว้ใช้งานเองนะครับ มีระบบควบคุม ด้วยเอ่อเป็นปุ่ม emergency นะครับ ปุ่มฉุกเฉินนะมีไฟ on นะครับ อันนี้เป็นใบนะครับ เป็นใบ เลื่อยเกี่ยวข้าวในการสับนะครับ เป็นมีความแข็งแรงนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ มีทั้งหมด แปด ใบ นะครับ เรามาดูการทำงานกันนะครับ เมื่อเรา เริ่มนะครับ มันก็จะมีกดปุ่ม start มันก็จะเป็นปุ่ม on นะครับ เครื่องก็จะหมุน run ไปนะครับ อันนี้เป็นที่ป้องกัน กิ่งไม้กระเด็นย้อนกลับนะครับ มอเตอร์นะครับ ก็จะทำงานนะครับ ปั่นสายพานนะครับ ประมาณนี้นะครับ การทำงานก็ค่อนข้างจะรอบได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมออนนิออร์แกนิคฟาร์ม สวัสดีครับ